สวัสดีค่ะทุกท่าน ช่อง Tiger Eye ขอให้ทุกท่าน ร่วมจิตตั้งใจ เจริญภาวนา บทสวดมนต์ตอนเช้า จะทำให้เรามีสมาธิ จิตใจสงบ เพื่อเป็นศิริมงคล เสริมสร้างบารมี ให้แก่ชีวิต และครอบครัว ไม่ว่าท่านจะเจอเรื่องราวอะไร ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน ตั้งสมาธิ จิตใจสงบนิ่ง และระลึกนึกถึง คุณพระศรีรัตนตรัย กราบ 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 อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ ข้าแต่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญ เทพยดาเจ้าทั้งหลาย โปรดได้เสด็จมาฟังการสวดมนต์ของข้าพเจ้า ขอให้มาอนุโมทนาและประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอขมากรรม หากกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ผิดพลาดประการใด ด้วยกาย วาจา และด้วยใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นมา จวบจนวันนี้ ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้าระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็ดี และรู้เท่าถึงการก็ดี ขอทุกๆพระองค์จงโปรดเมตตา อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอถวายพระพร ขอทุกๆพระองค์ จงทรงพระเกษมสำราญ จงทรงพระชนมายุยืนนาน จงทรงพระญาณบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาสถานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปาราทัง ขมะคะเม ภันเต อุกาสะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปาราทัง ขมะคะเม ภันเต อุกาสะ ขมะมิ ภันเต อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิทิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจะตังเวทิตัพโป วิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐะปุริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญเขตังโลกัสสาติ กราบ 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 อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อะหังนิทุโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อะหังอัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อะหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเถิด ขอให้บุญกุศลจากการเจริญภาวนาครั้งนี้ เป็นศิริมงคล เสริมสร้างบารมีให้แก่ตัวท่านเอง และครอบครัว ขอให้ทุกท่านมีความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน ปราศจากทุกโศก โรคภัยต่างๆด้วยเถิด สาธุ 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 ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tiger Eye ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ